พี่แน่ ทุกวันนี้โรงเรียนของเรา มีห้องน้ำที่สะอาด หอม ใช้แล้วมีความสุขมากเลยพี่ ถ้าเมื่อก่อนมีกลิ่นเหม็นไม่ค่อยกล้าใช้เลย
ใช่แล้วน้องมีน เพราะโรงเรียนของเราได้ทำตามหลักนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สุขาดี มีความสุข
เอ๊ะ สุขาดีมีความสุขคืออะไรอะพี่
ก็หลักการห้าสอไง โรงเรียนของเราได้แบ่งหน่วยต่างๆ เป็น ห้า หน่วย ช่วยพิทักษ์ความสะอาด เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ไปดูกันค่ะ
หนึ่ง หน่วยคลีน รักษาความสะอาด หน่วยนี้มีคุณภาพ ทำทั้งขัด ทั้งถู ให้ห้องน้ำของเราสะอาดทุกซอกทุกมุมเลยนะ สอง หน่วยคอนเวนเนียน หน่วยพิทักษ์ความสะดวก เราจะมีลุงภารโรงคอยอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะก๊อกน้ำหัก น้ำไม่ไหล ที่วางอุปกรณ์ไม่สะดวก ลุงภารโรงก็ช่วยเราได้ หน่วยที่สาม Comfortable หน่วยความสบาย มีลุงภารโรง ไม่ว่าน้ำจะไม่ไหล ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ให้ความปลอดภัย มีปัญหาอะไร
ลุงเล่ช่วยด้วย
ต่อไปหน่วยที่สี่ Hygiene สุขลักษณะ หน่วยนี้จะคอยพิทักษ์บรรยากาศให้ห้องน้ำหอมสดชื่น และคอยตรวจตราให้ห้องน้ำของเรานั้นสะอาดอยู่เสมอ และ ห้า Contractive หน่วยสวยงาม ห้องน้ำของเรามีทั้งความสะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และนำมาถึงความสบาย น่าใช้งานนั่นเอง
อ๋อ เพราะหลักการ ห้า สอของโครงการสุขาดีมีความสุขนี้เอง ทำให้ได้ใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ช่วยสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและครู
ส่งผลให้เรียนดี มีความสุขกันทั่วหน้า